สวัสดีครับผม Mr. Flower ครับ กำลังเล็งอยู่ว่า หลังจากฉากนี้ไปแล้วจะจัดมุมไหนอีก <laughs> สลับไปสลับมา <laughs> ฉาก เพื่อ ไม่ให้มันเป็นการจำเจซ้ำซากสำหรับ FC หรือท่านผู้มาใหม่ชมนะครับผม คืออยากจะเปลี่ยนมุมไหนก็เปลี่ยนดอกไม้เปลี่ยนอะไร เพราะ Mr. Flower มีดอกไม้เยอะมาก ก็เลยจะจัดนู่นจัดนี่ เพื่อ ให้รู้ว่าเมืองไทยเราปลูกดอกไม้ได้ตลอดทั้งปีอะครับผม โอเค แอปเปิลไหมครับ <laughs> เช้าๆเนี่ยกินแอปเปิลหรือว่ากล้วยเนี่ยท้องจะได้สบายแล้วก็ลดน้ำหนัก <laughs> แล้วก็หุ่นดีอะครับผม แล้วก็ชมดอกไม้ไปจะเป็นความสุขที่ สุดยอดนะครับผม ลองอยากให้ทำดู เดินชมดอกไม้ เด็ดนู่นเด็ดนี่ออกมานะครับผม คือดอกไม้นี่มีอะไรให้ทำเยอะแยะมาก ถ้าเราไม่ดูแลเลยอ่ะ ปล่อยไปจะโทรมครับผม ต้องใช้ปุ๋ย ต้องรดน้ำ ต้องเด็ดใบแห้งออก เคลียร์สางออก โอเคเข้าเรื่องดีกว่า มี FC ท่านหนึ่งถามว่า มีเงิน 20 บาท อยากจะปลูกดอกไม้อะไรที่มันคุ้มค่าที่สุด ไม่อยากใส่กระถางแพง ไม่มีเงินซื้อ มีงบ 20 บาท และขยายพันธุ์ได้ง่ายๆ ปลูกได้ง่ายๆ ดิฉันอยู่บ้านนอก <laughs> คำถามนี้โดนใจ Mr. Flower อย่างแรงเลย สะดุดกึกเลย 20 บาทอะไรเนี่ย <laughs> แต่ได้ครับผม Mr. Flower นำเสนอเลย ต้นไม้ต้นหนึ่ง ที่ดอกสวยดอกหลายสีมากเลยครับผม นี่เลยครับผม แววมยุรา 20 บาท 6 ต้นร้อย <laughs> มี 20 บาทใช่ไหม ซื้อมาสักต้นหนึ่ง เลือกเอาที่มันมีหลายๆสีรวมกันอย่างนี้ก็ได้ครับผม นี่อย่างนี้ก็ได้ครับผม 2 สี 3 สี หรืออย่างนี้ก็มีครับผม Mr. Flower นี่ก็ใช่ครับ แววมยุรา มีหลายสี Mr. Flower ซื้อมา 2-3 ต้นนะครับผม ก็ใช้วิธีขยายพันธุ์เอาแบบ เมล็ดจะมีเมล็ดอย่างเงี้ยฮะ แห้งๆฮะ ปล่อยให้มันแห้งคาต้นแล้วก็จะเป็นเมล็ดดอกแห้งๆ ไม่ใช่ดอกครับ เป็นเมล็ดแห้งๆ อยู่ตามนี้ตามซุ้มมันนะฮะ ตามทุนโคนดอกมันนะ แล้วก็เป็นโรยเลยครับ โรยตรงไหนก็ได้ ในกระถางก็ได้ กระถางโรยลงไป โรยตรงชื้นๆนะครับผม แล้วจะงอกออกมา เป็นต้นไม้ที่ เกิดง่ายมากครับผมแค่โรยลงไปนี่มีเป็นร้อยต้นนะครับผม นี่ฮะลองซื้อมาสักสีสองสีแล้วก็โรยทิ้งลงไปตรงชื้นๆเนี่ยรดน้ำแล้วก็จะโผล่ขึ้นมา <laughs> แล้วก็ไปเก็บมาใส่กระถาง ก็จะได้ถ้าใส่กระถางสวยมันก็สวยแหละครับดูคลาสสิกน่ารัก อย่างนี้ครับ ยกทรงสูงอย่าง Mr. Flower เลย นี่ หรือจะเอาไปมอบให้เพื่อนบ้าน มอบให้ใครมอบให้แฟนมอบ ให้ ญาติพี่น้องก็ ดูไม่เชยอะครับผมเหมือนกับช่อดอกไม้ดอกหนึ่งอะครับผมแต่หารู้ไหมว่า20 บาท แต่ถ้าเราปลูกเอง ก็ได้ฮะ Mr. Flower ส่วนใหญ่จะปลูกเองอย่างนี้ฮะปลูกสมสีลงไปเลยครับผม สีม่วงโอ้โหโดนใจมากเลยอะครับ นี่ก็โอ้โหโดนใจจริงๆแล้วก็20 บาทซื้อมาแล้วใช่ไหม FC ถามมาจะปลูกยังไงปลูกยังไงก็ได้ครับผม ดินไหนก็ไม่เรื่องมากเลยครับแววมยุรา ดิน ถ้าไม่ซื้อดินถุงมาไม่มีเงินจริงมี20 บาทใช่ไหมซื้อต้นมาต้นหนึ่งเลยครับผม แล้วขุดดินตามทางบ้านนี่มาเลยครับผม ภาชนะที่ใส่ว่าไม่มีเงิน75 บาทซื้อกระถางแบบนี้หรือว่า 7-8 บาทซื้อกระถางเลยก็ เอาถุงพลาสติกก็ได้ครับผมถุงพลาสติกถุงแกง <laughs> ล้างๆหน่อยนะครับแล้วจะเจาะก้นมาแล้วก็ใส่ดินลงไปแล้วก็เอาต้นกล้ามาปักปักปักปลูกลงไป ก็จะได้ นี่อย่างสวยเลยครับแววมยุรา หรือมีอะไรภาชนะอะไร ที่ อยู่ในบ้านเหลือๆไม่ว่า หม้อไหกะละมังอะไรก็ปลูกได้หมดละครับผม ลองเข้าไปหาดูเลยว่า อะไรก็ได้ในบ้านที่มันไม่ได้ใช้แล้วมันพังๆแล้วก็เอามาใส่ดินเจาะก้นหน่อยนึงครับผม อย่างเช่น Mr. Flower มี หมวกทหาร <laughs> ซึ่ง Mr. Flower ซื้อมาจากสวิตเซอร์แลนด์ในร้านขายของเก่าครับผม น่าจะโดนปืน <laughs> เจาะ ยิงทะลุมา น่าจะนอนเมบอยู่แล้วหลบลูกกระสุนอยู่ดีๆแต่ว่า ก็โดนสอยจนได้ครับผมแล้วก็ Mr. Flower เห็นก็ มันเป็น ประวัติศาสตร์นะสมัยสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งเยอรมนี โดนพันธมิตรอย่างอเมริกา <coughs> หรือว่ารัสเซียถล่มเอาครับผมแต่ทหารสวิสก็เข้าไม่ได้ไปร่วมในสงครามนะครับผม Mr. Flower ถามคนขายบอกว่าสวิตเซอร์แลนด์เราไม่เข้าไปร่วมในสงครามมิสเตอร์สวิตเซอร์แลนด์เราแค่เข้าไปช่วยเด็ก ผู้อพยพให้มาอยู่ฝั่งเรา พอดีทหารก็เข้าไปน่าจะเจอลูกหลงนะครับผมแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ที่เจ้าของร้านเขาเล่ามาซื้อมา200 บาทสมัยก่อน30 ปีแล้วครับผมยังอยู่ Mr. Flower กำลัง คิดถึงสงครามตอนนี้ที่เขากำลังลุยๆกันอยู่ ก็จะปลูกต้นไม้ฝากให้ท่านปูนิวเคลียร์นะครับผม <laughs> หยุดเถอะครับผมทหารท่านตายไปเยอะแล้วและทั้งสองฝั่งก็สูญเสียกันทั้งนั้นไม่ว่าผู้บริสุทธิ์ โอเค Mr. Flower มี กล้วยเก็บไว้ก่อนปลูก มีแกบหมักนะครับผมเจ้าเก่า ที่จะปลูกลงไป นะฮะ ภาชนะอะไรก็ได้ฮะแต่ว่า Mr. Flower จะให้สื่อถึงสงคราม แล้วฝากไปให้ท่านปูนิวเคลียร์เลยว่า มาปลูกดอกไม้ดีกว่ามั้งครับท่าน ชีวิตจะเอาอะไรมาก <laughs> สงบศึกเถอะแล้วก็ ทำตัวให้สบายๆทุกคนจะได้ไม่เดือดร้อน Mr. Flower ก็เดือดร้อนนะครับผมน้ำมัน เคยเติม1,000เกือบเต็มถังตอนนี้เหลือครึ่งถัง <laughs> น้ำมันแพงมากครับพี่ปู เอาเลยครับผม นี่ฮะ มันก็ง่ายๆขนาดนี้แหละครับผมปลูกดอกไม้ไม่ว่าจะใส่ภาชนะอะไร ก็ดูสวยงามในตัวของมันเองอยู่แล้วครับผมดอกไม้ นี่ฮะ จบครับทำความสะอาด นี่ฮะ ว้าว ก็ไปวางไว้ที่ไหนก็ดูสวยงามเด่นสง่า ถ้าใครไปเจอท่านพี่ปูนิวเคลียร์ฝาก มอบให้ท่านด้วยนะครับและท่านจะเข้าใจเอง ว่าการสูญเสีย มันคืออะไร แล้วก็ดอกไม้ที่บริสุทธิ์ ที่สวยงามอาจจะทำให้ท่าน อ่อนไหวจิตใจดีขึ้นนะครับผม โอเคครับก็ ตอบคำถาม FC แล้วก็พาปลูกต้นแววมยุรา ซึ่งมัน สวยงามมากนะครับผม บางคนอาจจะมองข้ามความสวยแต่ว่าในดอกเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับผม ว้าวสีม่วง สวยงามเพียงแต่ใส่กระถางให้มันสวยหน่อยมันก็จะดูเด่นแล้วครับไม่ว่าดอกอะไรต้นอะไรอะครับผม โอเคครับ Mr. Flower มีข้อแนะนำแค่นี้นะครับผมสำหรับต้นไม้น่าปลูก แววมยุราซึ่งมีหลายสีมาก และ FC ที่ถามสามารถเอาไปขยายพันธุ์แบบง่ายๆแบบโรยทิ้งทิ้งขว้างหรือแบบตั้งไว้เฉยๆเนี่ยลมพัดปลิวมาใบแห้งดอกแห้ง ก็เกิดแล้วครับแล้วไปเก็บต้นมาแล้วมาใส่ดินใส่กระถางก็จะได้ต้นไม้ที่ สวยงามนะครับดอกไม้ที่สวย โอเคครับผม Mr. Flower ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่รับชม Mr. Flower ครับ